สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูศิษย์เจริญการช่างนะครับ เกี่ยวข้าวล้มครับ ไปนิ่มๆครับตัวนี้ศิษย์เจริญก็ อีกค่ายที่ขึ้นชื่อนะครับ คันนี้ปี 2022 ครับ เลดเงาครับคันนี้เลดเงา ปากน่าจะ3 เมตรนะครับตัวนี้ ลูกดาวเลดครับเลดทั้งคันนะครับคันนี้คอเลดด้านนะครับคอเป็นเลดด้านนะครับ ไปนิ่มๆครับ ศิษย์เจริญการช่างน่าจะของช่างแก่หรือเปล่านะครับ ก็ค่ายนี้ก็เป็นที่นิยมครับคนใช้เยอะมากนะครับ เห็นกันประจำครับ แถวภาคกลางภาคอีสานเห็นประจำนะครับค่ายนี้ เกี่ยวข้าวล้มแบบนี้เลยครับหนาๆนะครับ ข้าวนาปีอีสานปีนี้ล้มหมดครับ เลดเงานะครับคันนี้ ฟางสวยๆครับผม เก็บเนียนๆครับขับดีมากนะครับ ไปเรื่อยๆนิ่มๆเลยนะครับ ไม่รีบครับ เกี่ยวเอาใจเจ้าของนาครับไม่ได้เอายอดไร่นะครับแบบนี้ แปลงนายาวๆครับแต่ล้มทั้งนั้นเลยนะครับแบบนี้เลย เกี่ยวนิ่มๆเลยนะครับไม่ได้รีบนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับค่ายนี้ก็ถือว่ามีชื่อในวงการรถเกี่ยวมานานแล้วนะครับ มีคนเล็มข้าวตามคันนาด้วยครับ ก็ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่ครับ ปาก3 เมตร อุ้ม2 ตันครึ่งนะครับ ตัวเดิน12ไม่งั้นก็200ครับ ไม่รู้สเปคครับ ข้าวล้มหมดครับราบแบบนี้เลยนะฮะ ข้าวยืนหมดครับเหลือแต่ข้าวล้มครับ เกี่ยวแบบนี้ถูกใจเจ้าของนาแน่นอนนะครับ ไม่รีบครับ มาแบบนิ่มๆนะครับแปลงยาวๆ อันนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียว คนขับใจเย็นดีครับ ปากคล่องๆนะครับปากคล่องจัดเลยครับ ไม่มีเสียงมีอะไรเลยครับนิ่มจัด เบาะแต่งซิ่งสวยๆครับ รถใหม่ๆครับ ปี 2022ครับคันนี้ ขับแบบนี้ไม่มีใครกล้าคอมเมนต์ด่าแน่นอนนะครับ ก็ถ้าเจ้าของรถมาเห็นคลิปก็คอมเมนต์ได้ครับว่ามาจากไหนนะครับ ยังไม่เห็นเจ้าของรถเลยครับ ข้าวเหนียวหนาๆครับ ข้าวเหนียวนี่เขาว่ามันจะเกี่ยวยากกว่าข้าวเจ้าอีกนะครับ เพราะว่ามันจะเหนียวนะครับยิ่งโดนหมอกโดนน้ำนี่ยิ่งเหนียวเลยครับ ฟางออกเสมอดีนะครับ ดูจากต้นข้าวน่าจะเป็นข้าวเหนียวดำนะครับ ก็คือปักดำเอานะครับ ไม่ได้หว่านนะครับ ก็สวยๆครับ ไปนิ่มๆเลยนะครับ ศิษย์เจริญคันนี้ก็น่าจะสเปคทั่วไปนะครับ เครื่อง JO ตัวเดิน 12 ปาก 3 เมตร อุ้ม 2 ตันครึ่งนะครับ มาดูตรงข้าวยืนๆบ้างครับ ศิษย์เจริญการช่างก็อยู่ อำเภอไทรน้อยนะครับนนทบุรีนะครับ ก็เป็นที่นิยมกันเลยทีเดียวนะครับ คันรุ่นใหม่ๆยิ่งสวยครับช่างแก่นะครับ สติ๊กเกอร์สีเขียวๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย สวยงามจัดนะครับ คันนี้น่าจะโบคู่หรือเปล่านะครับ เสียงนิ่มๆแบบนี้นะครับ ข้าวออกดีมากครับ น่าจะโบคู่ครับคันนี้ เลดเงาก็สวยไปอีกแบบครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมนี่เป็นคนชอบเลดด้านครับ ก็แปลงยาวครับ แต่ไม่กว้างมากนะครับ ประมาณ 3-4 หน้านะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ ตรงนี้สี่หน้าครับ วันนี้ก็วันที่ 11 แล้วนะครับ 11 พฤศจิกายน แป๊บเดียวก็จะหมดทุ่งแล้วครับ ดีแถวนี้น้ำไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แถวบ้านผมนี่น้ำเยอะนะครับ บ้านติดกันนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็หมู่บ้านติดกันครับ ดูครับ เสียงปากแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ ปากเงียบดีมากๆครับ แบบนี้ก็นิ่มๆเลยครับ ไม่ต้องรีบครับ เกี่ยวข้าว ถ้าปีนี้ไม่รีบครับ ปีหน้าก็ได้เกี่ยวอีกครับ ถ้าเกี่ยวแล้วเหลือเต็มทุ่ง ปีหน้าก็อดครับ เขาเกี่ยวปีเดียวครับ สีช่วงล่างสวยจัดเลยครับ โดนใจเลย ผมชอบมากสีนี้นะครับ ก็สไตล์รถอู่เขาก็จะทำสีฉูดฉาดหน่อยครับ แต่ก็แล้วแต่อู่ด้วย มันก็ทันสมัยตามใจวัยรุ่นนะครับ ความคล่องก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความคล่องนะครับ ศิษย์เจริญ ไทยเจริญ ปานเจริญ อุปกรณ์อะไรเนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นชื่อครับ หรือหลายๆอู่นะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยมา แต่ว่าเป็นที่นิยมในวงการรถเกี่ยวครับ ยังมีอีกหลายอู่ครับ เดี๋ยวหาให้ชมนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เกือบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือตรงนั้นมันนาไม่เท่ากัน วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ